สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ Urgent Message นะคะ ข้อความด่วนถึงคุณมีอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ เว็บแรก เซนแรกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งจะเรียกว่าขนม ตัวเลือกที่สองจะเรียกว่าคุกกี้ และตัวเลือกที่สามจะเรียกว่าลูกอมนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกขนมนะคะ มาดูกันว่าข้อความด่วนถึงคุณนะคะ มีอะไรบ้างนะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่ง ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องดีคลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้คุณได้ The Moon นะคะ กลับหัว Temperance นะคะ หกถ้วย และ เจ็ดถ้วย ตามกันมาเลย มันเหมือนจะเริ่มมีความก้าวหน้าหรือความชัดเจนหรืออะไรบางอย่าง ใครหลายๆ ถ้าใครบางคนเนี่ยโฟกัสที่เรื่องไหนหรือมีปัญหาเรื่องไหน บางคนอาจจะมีเรื่องความรัก บางคนอาจจะเป็นเรื่องการงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความที่ไม่ชัดเจนอะไรก็ตามเนาะ มันจะมีการเขาเรียกอะไรนะ มันจะมี โอกาสเข้ามาหรือมันจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้สิ่งที่คุณกังวลใจหรือปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ค่ะ มันจะมีทางออก มันจะเข้าใจมากขึ้น หรือบางคนเรื่องความรักคุณไม่ชัวร์ว่าจะใช่คนนี้หรือไม่ใช่คนนี้ หรือจะเป็นใครกันแน่คุณต้องการการฟันธง คุณต้องการการ confirm เนี่ย อันนี้ก็จะเกิดขึ้นให้กับคุณด้วยนะ จะได้รับการฟันธง จะได้รับการ confirm นะคะ จาก sense ของคุณ จากความ มันจะเหมือนกับมันจะมาจากตัวคุณ หรืออาจจะมาจากอะไรสักอย่างรอบด้านก็ได้นะ แต่ว่ามันใกล้คุณมากเลยอะ มันรอบตัวคุณเลยนะคะ แต่มองดูว่าจากพลังงาน energy ไพ่นะ ข้อความด่วนถึงคุณก็คือ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก อย่าเพิ่งไปโฟกัสอะไรมาก อย่าเพิ่งไปพยายามที่จะหาคำตอบ หรือพยายามที่จะเข้าไป อะไรก็ตามอะ คือรอจังหวะนิดหนึ่งนะ ไม่รู้ไพ่ทำไมเบรกว่ารอจังหวะ รอโอกาส แล้วเดี๋ยวสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย เจ็ดถ้วยเนาะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณเฝ้ารอเนี่ย เดี๋ยวมันจะมาหาคุณเอง เดี๋ยวมันจะมาถึงคุณเองนะคะ คุณไม่ต้องห่วง มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ ช่วงที่คุณจะต้องออกไปตามหามาหรือได้คำตอบจากคนนั้น สิ่งนั้น สถานการณ์นั้น อะไรก็ตามนะ แต่เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์มาให้คุณได้รู้เองนะคะ เมื่อถึงเวลา เราให้ก็ขึ้นลักษณะว่าใจเย็นๆนะคะ เอ่อ balance ตัวเองให้ได้คืออยู่กับตัวเราไม่ดีใจเกินไป ไม่ทุกข์ใจเกินไป เหมือนกับพยายามคุมความรู้สึกคุมอารมณ์ของเราให้ได้นะช่วงนี้ เพราะคุณอาจจะหัวร้อน คุณอาจจะเจอปัญหา คุณอาจจะเจอแบบว่า ปัญหาจากคนใกล้ตัวหรือคนคุยก็ได้นะคะเอ่อมันขึ้นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนใกล้ตัวคนในบ้านหรือจะเป็นคนคุยก็ได้ อาจจะมีปัญหาได้ถ้าคุณไม่คุมอารมณ์หรือถ้าคุณใส่อารมณ์ไปเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาค่อนข้างที่ จาก เอ่อเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นใหญ่ได้นะคะ ก็ต้องระวังคุมอารมณ์นิดหนึ่งเนาะช่วงนี้เอ่อนี่คือสิ่งที่ไพ่นะคะอยากจะเตือนคุณนะในเรื่องของอารมณ์ความคิดความรู้สึกอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมากนะคะเดี๋ยวรอจังหวะเวลาความชัดเจนคำตอบจะเข้ามาหาคุณเองเหมือนใครหลายๆคนอาจจะรอคำตอบอยู่หรือเปล่าว่ามันใช่ไหมมันจะได้ไหมจะมีโอกาสไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบเองนะคะไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle เพิ่มนะคะจะเป็นเรื่องอะไร โอกาส อ่า เป็นเรื่องของโอกาสนะคะ อย่างที่พูดไปว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรเข้ามาให้กับคุณเองนะคะ จะเป็นสถานการณ์หรืออาจจะมาจากเซนส์ของคุณเองก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามา offer ให้กับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่พลาดโอกาสอะไรไปก็ตามนะคะ อย่าเพิ่งเสียใจ อย่าเพิ่งหมดหวัง มันจะมีโอกาส โอกาสอาจจะย้อนเข้ามาให้คุณเป็นครั้งที่สอง หรืออาจจะมีโอกาสที่ดีกว่านี้เข้ามาให้กับคุณก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสบางอย่างที่จะเข้ามาให้กับคุณเหมือนเป็นสิ่งที่คุณรออยู่อ่ะ อืม อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอที่คุณแบบต้องการก็ได้นะ อันนี้ขึ้นประมาณว่า แต่ยังไม่ได้อ่านเลย อะไรที่มันทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจ อะไรที่มันทำให้คุณไม่กล้าเดินหน้านะคะ พยายามไปตัดสิ่งนั้นนะคะ อย่ากลัวนะ ไพ่ขึ้นเหมือนแบบอย่ากลัว อ่า อย่ากลัวกับการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่ากลัวกับการที่จะตัดสินใจ อย่ากลัวกับการที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ บางทีเราคิดเราวางแผนได้นะคะ แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมก็คืออย่าเพิ่งไปตัดสินใจ แต่เราควรจะเตรียมตัวให้พร้อมนะ เพื่ออะไรที่โอกาสมา คุณจะได้พร้อมกับการผจญภัยกับการ take action นะคะ กับการไปต่อกับการเดินหน้าได้เนาะ เหมือนกับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลความกลัว ในในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็บอกไว้เลยนะคะ เห็นเพิ่งเห็นคำว่า prepare นะคะ ก็คือการเตรียมตัวนะ ให้เตรียมตัวกับตัวเอง เพราะว่าจะมีโอกาสบางอย่างนะคะ ความชัดเจน อาจจะเป็นเรื่องความรัก อาจจะเป็นเรื่องการงานนะคะ อาจจะเป็นเรื่องสถานที่อะไรก็ได้นะ หรือสิ่งที่คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมกับสิ่งเหล่านั้น แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเตรียมตัวเตรียมตัวเองพร้อมอะ เดี๋ยวโอกาสมันจะเข้ามานะคะ ให้กับคุณ คุณไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเหมือนกับว่าอย่า อย่ากลัว ช่วงนี้คืออย่ากลัว อย่าสองจิตสองใจ ให้คุณแบบตัดสินใจนะคะ มั่นใจในตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ เอ่อ กล้าที่จะเลือกเส้นทางของเราอ่ะ เออ คุณต้องกล้าที่จะเลือกก่อนอะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจคุณเลือกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจักรวาลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งสิ่งนั้นมาให้คุณ เพราะว่าคุณได้ไพ่โอกาส ยังไงก็ต้องมาให้คุณแน่นอน คุณไม่ต้องห่วง เอ่อ แล้วไพ่คุณได้ be yourself นะคะ เป็นตัวของตัวเอง การที่คุณเป็นตัวของตัวเองหรือทำตามสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย จะช่วยนะคะ จะช่วยทำให้คุณเดินหน้าได้นะ แต่ถ้าเรื่องความรักแอนยังมองไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะ แสดงว่าในเรื่องความรักคุณอาจจะต้องปล่อยวางไว้ก่อน ถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย ก็ปล่อยไปก่อน อย่าเพิ่งไปบังคับสถานการณ์นะคะ ให้มันโฟลว์ปล่อยไว้ ปล่อยคาไว้อย่างนั้นก่อน แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเอง มาดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่ไพ่บอกว่าอะไรที่มันดึงเราไว้ ทำให้เราไม่เจอกับความชัดเจนหรือสิ่งไหน สถานการณ์ไหน สถานที่ไหน บุคคลไหน ทำให้เรารู้สึกแบบยิ่งอยู่แล้วยิ่งทุกข์นะคะ ยิ่งอยู่แล้วยิ่งเครียด ก็คือให้ตัดคนคนนั้น บุคคลนั้นออกไปเลย สถานการณ์นั้นออกไปก่อนนะคะ แล้วมาโฟกัสที่ตัวเองอยู่กับตัวเอง แล้วเดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นความชัดเจนเองนะคะ คุณได้คำนะคะว่า เอ่อ คุณเหมือนกับคุณไม่ต้องห่วงอ่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูแลคุณนะคะ คุณปลอดภัยนะคะ โชคชะตาดูแลคุณ อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งเครียด ถ้าแม่นึกถึงเลยบางทีคุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะเจออะไรแย่ๆกว่านี้ไหม คุณจะไม่เจออะไรที่มันแย่ไปกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิด เดี๋ยวบางทีความคิดคุณมันอาจจะทำให้สถานการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นได้นะ อันนี้คือ มีคนคิดถึงคุณนะคะ บางทีคนที่คุณนึกถึงอยู่นะ คนเก่าๆ คุณคิดถึงใครคนนั้นก็คิดถึงคุณได้เหมือนกันนะ หรือว่ามีบางคนเนี่ยคิดถึงคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณสนใจ เขาจะสนใจคุณเหมือนกัน มันเหมือนมีนะคะว่าคุณ คุณต้องการอะไรสิ่งนั้นก็ต้องการคุณเหมือนกันนะคะ เออนะ บางคนแบบฉันอยากได้งานใหม่นะคะ งานมันก็เหมือนกับมีบางสถานที่เนี่ย เออเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับบางสถานที่เนี่ยก็ ต้องการให้คุณไปอยู่ที่นั่นเหมือนกัน เหมือนค่าเรียกก็คือเจ้าที่เจ้าทางอยากให้คุณไปทำงานที่นั่น แต่คุณก็ไม่รู้ว่า จะเป็นที่ไหนอะไรประมาณนี้อืมนะคะ คุณได้ไพ่ให้แบบสร้างชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองอ่ะอืมสร้างชีวิตของคุณเองทำตามใจตัวเองไหม be yourself ไม่ต้องแบบไปสนใจคนอื่น นะคะ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับคุณต้องเริ่มแบบ เอ่อโฟกัสที่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราปรารถนา แล้วก็ทำตามหน้าที่ของเรา แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ เลือกเส้นทางเดินของเราเองจะดีที่สุดนะคะ คุณจะไม่เสียใจ มันจะไม่เกิดความผิดพลาดแน่นอนนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อปล่อยวางอดีตนะคะ ทำให้นึกถึงแบบ ให้อยากให้คุณรู้ว่าเออเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนที่ไพ่ขึ้นโอกาสแหละ มันเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงถึงเวลาไงมันก็ต้องมานะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะสำคัญกับชีวิตคุณมากหรือเปล่านะคะ มันเหมือนจะเป็นแบบ life purpose ทางเลือกทางเดินของคุณอะไรก็ตามเนี่ย อืม ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนี้จะสำคัญมากๆ เพราะแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นอีกก็คือคุณต้องเลือกนะคะ คุณต้องเลือก ต้องกล้าปฏิเสธ ต้องกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเอง แล้วก็กล้าปฏิเสธนะคะ ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ อืม ต้องมีความแบบกล้ามากๆนะ ต้องเป็นตัวของตัวเอง ต้องกล้าตัดสินใจด้วย อันสุดท้ายคืออะไรเนี่ย trust yourself นะคะ ให้เชื่อตัวเอง เชื่อตัวคุณเลย เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเชื่อตัวเองเนี่ยนะคะ สถานการณ์ต่างๆ มันจะค่อยเข้าที่เข้าทาง เมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจในตัวเอง เชื่อตัวเองเนี่ยโอกาสก็เข้ามา แล้วเมื่อไหร่ที่โอกาสเข้ามาคุณก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าอย่าเพิ่งกังวล อย่าเพิ่งไปซีเรียส อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก แล้วก็ เอ่อ สำหรับบางคนก็มีใครคิดถึงคุณนะ อืม นะคะ เหมือนกับบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะ มองด้าน มันทำให้เห็นบางอย่างด้วยบางทีคุณอาจจะมองลบเกินไปหรือเปล่า บางทีการที่ใครที่แบบว่า เหมือนกับทำให้นึกถึงแบบภาพครอบครัวอะไรเงี้ย คนที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะปกอยากปกป้องคุณ อยากดูแลคุณ อยากเห็นคุณได้ดีมากจนลืมไปว่าคุณต้องการอะไร แค่นั้นเองนะคะ ก็อย่าไปคิดลบ ก็แค่แบบเรารู้เราปล่อยวางแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราดีกว่านะคะ เชื่อตัวเองแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเอง ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่ง ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหา ทางออกให้กับปัญหานั้นๆ จะได้ดึงดูดสิ่งดีมาให้กับคุณนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ คุกกี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้อความด่วนของคุณนะคะ จะเป็นข้อความเรื่องไหนนะคะ เรื่องอะไร ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ อืม มีเรื่องของการงาน การเดินทาง การเรียนนะคะ ใครที่สนใจที่อยากจะทำงานต่างประเทศหรือไปอยู่ใช้ชีวิตต่างแดนหรือไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ย เหมือนกับ เอ่อ จะมีโอกาสนะ คุณดวงคุณเหมือนจะเปิดให้คุณได้ไปนะ แล้วก็มีความรู้สึกเนี่ย เพราะว่าไพ่คุณเลือกคุกกี้มีหลากหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของความสำเร็จ ใครที่รอคอยความสำเร็จ ใครที่รอคอยงานอยู่เนี่ย คุณก็จะได้งาน คุณจะได้ความสำเร็จ คุณอาจจะเจอกับงานที่ แบบเหมือนกับเป็นทำให้นึกถึงลาภลอยหรือโอกาสลอยนะคะ มาเลยอะ ทำให้คุณไปเจองานที่แบบมันดีมากๆ มันแบบเกินความคาดคิดของคุณว่าคุณจะมีโอกาสในงานนี้ด้วยอะไรเงี้ย แต่บอกไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำมานะคะ มันกำลังจะออกดอกออกผลให้กับคุณเนาะ ก็คือให้อดทนอีกนิดหนึ่งนะคะ สำหรับบางคนถ้าเป็นเรื่องงานนะ มันมีโอกาสที่ยังไปได้ต่อนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ แต่ว่าต้องรอจังหวะอีกนิดนึงนะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ส่วนใครที่คิดจะทำหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็เป็นช่วงเลิกลาที่ดี นะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน การไปใช้ชีวิตต่างแดนนะคะ หรือจะทำอะไรที่คุณชอบนะคะ ที่มันเป็นแนวแบบ adventure ผจญภัย หรือเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ อิสระ ลักษณะอิสระก็ยังได้เลยนะคะ ถือว่ากองนี้ออกมาเด่นในเรื่องของความสำเร็จการงานการเงินนะคะ เดี๋ยวการเงินก็ตามมา เดี๋ยวงานเด่นเงินก็ตามมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนแบบไพ่ก็ออกมาว่าอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องถึงเรื่องการเงิน อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก เดี๋ยวถ้าคุณได้เอ่องานใหม่คุณเจออะไรที่มันดีกว่าเดิมอะชีวิตคุณไลฟ์สไตล์คุณมันจะดีขึ้นพอมันดีขึ้นเดี๋ยวการเงินคุณการเงินก็จะไม่ใช่ปัญหาแล้วนะคะ มันจะเป็นแค่ปัญหาช่วงนี้นะ ขอเปิดไพ่เพิ่มซิว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ Major Life Change บางคนอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ แล้วการใช้ชีวิตเห็นไหมมีคำว่า location นะคะ new lifestyle ชีวิตใหม่ ชีวิตรูปแบบใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ ตอนแรกแอนเห็นอันนี้เป็นเก้าเหรียญนะ คือแบบชีวิตแบบมันเหมือนว่าจากที่คุณอยู่เจ็ดเหรียญตอนนี้อาจจะติด ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถไปที่นั่นได้ ไม่สามารถไปที่นี่ได้ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตอนนี้คุณติดอยู่กับตรงนี้นะคะ หา หาเช้ากินค่ำทำงานได้แค่อยู่ตรงนี้ ไม่สามารถทิ้งภาระหน้าที่นะคะ หรือว่าไม่สามารถจะทำในสิ่งที่คุณชอบ หรือคุณใฝ่ฝัน คุณต้องการ หรือเป็นความฝันของคุณได้ คุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาให้กับคุณนะคะ แล้วชีวิตใหม่ ไลฟ์สไตล์ใหม่ หรือแม้กระทั่งการโยกย้ายไปถึงต่างประเทศนะคะ จะมาให้กับคุณนะคะ คุณจะมีความสนุกนะคะ ชีวิตจะเริ่ม enjoy มีความสุขกับไพ่ก็ขึ้นมาด้วยนะว่าจะไม่มีปัญหาตามมารบกวนคุณอีกแล้วนะคะ จบ chapter นี้จบเลย เพราะว่า Major Life Change จะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สุดจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนไพ่ The World ไง เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ดีแน่นอนค่ะ และอย่างที่บอกว่าเห็นเหมือนเป็นเก้าเหรียญด้วยนะ คือเก้าเหรียญนี่คือคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ คุณไปอยู่ไหนก็จะมีคนรัก คนเอ็นดูนะคะ ผู้ใหญ่จะเอ็นดู เพื่อนจะ เพื่อนจะรักนะคะ คนร่วมงานจะรัก แล้วก็เหมือนกับคุณกำลังจะเข้าสู่ chapter ใหม่ที่คนก็จะเห็นใจ คนก็จะเอ็นดู คนจะรัก ไปไหนมาไหนจะมีคนเมตตานะคะ คุณจะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆอีกเยอะแยะเลย แล้วคุณจะ enjoy กับ สิ่งนั้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเที่ยวเฉลิมฉลองได้หมดเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องแบบปาร์ตี้เที่ยวสนุกสนานลันลาด้วยนะ ใครที่แบบอยากเที่ยวทำแต่งานเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ดีมากๆเลยนะ เนี่ยมันถึงเวลาที่โอ้มีคำว่า happy happy ด้วยนะ ความสุขกับความสุขกำลังจะเข้ามา มันถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงทิศทางหรือเส้นทางเดินของชีวิตก็ไม่ไม่ไม่แปลกนะว่าสองใบนี้ค่อนข้างจะ match กันเลย จากที่คุณใช้ชีวิตยังไง เดี๋ยววันข้างหน้านะคะ อีกไม่นานคุณจะต้องแบบใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คุณจะใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วชีวิตรูปแบบใหม่ของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่เหมือนกับ Amazing มากอะ คือคุณอาจจะรู้สึกแบบไม่รู้ว่าจะต้องไปทิศทางไหนคุณยังไม่รู้นะคะ แต่เดี๋ยวโชคชะตาจะนำทางคุณจะพาคุณไป บางคนเนี่ยอาจจะได้ไปไกลถึงต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะยังอยู่ในอ่าจังหวัดเดิมหรือที่เดิม แต่คุณจะไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน มันคือทำทำให้อันเห็นจุดเด่นจุดศูนย์กลางอะไรอย่างเงี้ย เออคุณอาจจะมีชื่อเสียง คุณอาจจะมีคนรู้จักเยอะ คุณอาจจะมีแบบ ไม่รู้ทำไมนะ เห็นเป็นเหมือนกับคุณเป็น energy ที่แบบดีอะ แล้วคนอยากจะเข้าหาคุณ แล้วก็จะดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาแล้วด้วยนะ เออ นะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาให้ แต่ว่ามันถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทางการใช้ชีวิตของคุณ อย่างเช่น คุณอาจจะใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยมาสิบปีละ มาห้าปีละ แต่ส่วนมาก Major Life Change จะต้องเป็นสำหรับคนที่แบบค่อนข้างจะหลายปีนะ แปด เก้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ คือมันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบไม่ได้สามารถใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมได้แล้ว คุณจะต้องไปใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ที่มันดี ที่มันมีความสุข ที่มันมีสีสันมากขึ้นนะคะ เหมือนสีสันของคุกกี้เลย มีหลากหลายสีนะคะ แล้วคุกกี้อันเนี้ยมันคือมากะลองนะที่มันค่อนข้างจะตอนเอามาแรกๆมันแพงมากใช่ไหม มันเหมือนกับขนมคนรวย ขนมคนไฮโซ คุณอาจจะได้ไปใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบนั้นก็ได้นะ เออ นะคะ ก็ถือว่าเด่นนะ อ๋อ แอนไปหยิบกองสามมาทำไมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือให้แบบว่า exercise นะคะ เกือบไปแล้วนะคะ เกือบจะได้แบบสปอยกองสามให้กองสองฟัง เอ่อ อาจจะไม่ต้องฟังกองสามด้วยหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นแบบพอหลังจากที่คุณได้ตรงนี้แล้วเนี่ยกองสามก็จะตามมานะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ต้องไปดูต่อนะคะ เอ่อ เนี่ยก็คือคุณ อ่า คุณได้ไพ่ exercise ช่วงนี้อาจจะต้องหันมาดูตัวเองเตรียมความพร้อมนะคะ อาจจะต้องแบบใส่ใจสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ สำหรับใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ล้าๆเหนื่อยๆ หรืออาจจะต้องระวังตัวเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วพอพูดถึงสุขภาพเนี่ยแอนทำให้มาเพิ่มนะคะ อ้าว หยิบจะหยิบแค่อันเดียวได้มาสองอันเลย โอ้โห Travel this year นะคะ มีการเดินทางปีนี้จริงๆเห็นอัน เห็นอันนี้อ่ะ healthy routine เนี่ย เออ เนี่ย คุณอาจจะต้องเปลี่ยนชีวิตการใช้ เอ่อ ชีวิตให้มัน healthy ขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยจะทำงานอะไรคุณก็ต้องหาเวลาออกกำลังกายใส่ใจตัวเองนะคะ ดูแลนะ แต่ว่าไพ่คุณขึ้นเหมือนไดเอทออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวสิ่งใหม่ๆมาการผจญภัยการเริ่มต้นใหม่กำลังจะเข้ามา คุณจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ เพราะว่าเส้นทางชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยน แต่มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ อืม การเปลี่ยนแปลงดีแน่นอน แล้วก็มีอันนี้ก็ติดออกมาด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางในปีนี้นะคะ คุณมาดูคลิปช่วงไหนก็จะได้เดินทางช่วงนั้นนั่นเองนะ มีอะไรอีกนะคะ โอ้ คุณอาจจะได้แบบ เอ่อ win ลอตเตอรี่นะคะ win แบบก็คือชนะนะคะ หรืออาจจะได้รางวัลจากลอตเตอรี่ในได้หลายรูปแบบเลยนะ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นแบบลอตเตอรี่แบบไหนนะคะ มันมีโอกาสที่ดวงคุณดวงคุณกำลังขึ้นแหละ ดวงกำลังเด่นนะคะ เออ งานนะคะ งานกำลังเข้ามาในทิศทางของคุณอย่างที่บอก The Sun จะเป็นเกี่ยวกับงานนี้ก็ทำไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็จะดึงให้ประมาณห้าอันละกันเนาะอีกอันหนึ่ง ก็งานนะคะ คุณเหมือนกับคุณจะได้เปลี่ยนงาน คุณจะได้งานใหม่ เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นเนี่ยหนึ่งไม้เท้าคือคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆอ่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่ดีมาก Amazing มากนะคะ จากบางคนเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่เลยที่คุณไม่มีประสบการณ์ก็ได้นะ แต่คุณจะทำมันได้นะคะ คุณจะมีความสามารถที่จะทำมันได้ เพราะว่าชีวิตคุณดวงของคุณกำลังจะเปิด โดยเฉพาะเรื่องงานนั่นเองนะคะ เออ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ้าว ชัดเจนเลย คุณจะได้แบบว่าเปลี่ยนทิศทางการใช้ชีวิตแล้วนะคะ เอ่อ อย่างเช่นสมมติอ่ะคุณที่ผ่านมาคุณเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ย เส้นทางใหม่คุณอาจจะแบบว่า เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ คุณไม่รู้หรอกนะ หรืออาจจะได้แบบมีเพื่อนมา offer งาน บอกว่าเออเนี่ยที่ต่างประเทศนี้หรือที่ประเทศนี้หรือสถานที่เนี่ยเขาสนใจรับพนักงานเพิ่มคุณสนใจไหม เพราะคุณเข้าไปคุณอาจจะได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเดิม เช่นตอนนี้คุณเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรก็ว่าไป แต่ว่าที่ใหม่เนี่ยคุณอาจจะได้ไปเป็นคนคุมลูกน้อง อ่า อะไรเงี้ย แล้วการใช้ อ่า เขาเรียกนะรายรับเนาะ รายรับค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายสิรายรับที่คุณจะได้อะมันจะเยอะกว่าเดิมนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายของคุณก็คือจะไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรค เพราะอันเห็นว่าเหมือนกับคุณจะได้ใช้ชีวิตเหมือนติดหรูนะคะ ไฮโซด้วยนะ เหมือนกับชีวิตมันจะดีขึ้นนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นนะ มันจะมีสีสันขึ้นมา แต่ว่าเนี่ยใครที่รองานรออะไรนะคะ ก็จะได้ทั้งการเดินทางทั้งงานเลย ไพ่ The World คือไพ่เดินทาง ไพ่ The Sun คือไพ่ความสำเร็จในการงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ชัดเจนมากนะคะ ชัดเจนมากว่างานนะคะ การเดินทางกับงานเนี่ยมาแน่นอนหรือการเรียนก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะมีโชคด้าน เอ่อ การเสี่ยงดวงนะคะ แต่ก็พอเรารู้ว่าเรามีเนี่ย อย่าพยายามไปเล่นเยอะ อย่าพยายามไปซื้อเยอะหรือไปเสี่ยงกับมันเยอะนะคะ เพราะว่าบางทีเรารู้เนี่ย เอ่อ มันก็จะบล็อกโชคเราไปแล้วนิดหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะคะ ให้มันโฟลว์นะคะ ถ้าเกิดมันจะถูกเดี๋ยวมันจะมีอะไรมาดลบันดาลใจให้คุณไปซื้อเอง คุณไม่ต้องห่วง หรือไปจุดนั้นเองนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เล่นพวกแบบ เอ่อ เสี่ยงโชคสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันคือมันมาจากการงานนะคะ ดวงคุณเนี่ยจะได้เงินจากการงานมากกว่าโชคลาภ แต่สำหรับบางคนก็จะจะมีเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นแบบ money pocket ให้คุณได้แบบไปเที่ยวหรือเปล่านะคะ อาจจะแบบเป็นค่าเดินทางนะคะ จะได้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่านี้ เออ นะ ประมาณนี้นะคะ แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะ คุณได้ไพ่ exercise แล้วก็ healthy routine เพราะว่าอันนี้มันแบบอยู่ข้างบนเลยอันเห็น เพราะว่าเพิ่งจะจับให้กองที่หนึ่งแล้วก็เคลียร์ๆไปละ ก็เห็นก็เลยอ้าวมันคล้องจองกันนะคะ ก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาให้กับคุณนั่นเอง ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า แล้วก็เป็นดวงของคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีมาให้กับคุณนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ Urgent Message ของคุณนะคะ จะข่าวข้อความด่วนจะเป็นเรื่องอะไรมีอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ คุณได้ไพ่ The Lover นะคะ คุณได้ไพ่สิบถ้วย โอ้โห หนึ่งดาบ ตอนแรกนึกว่าหนึ่งถ้วยเนี่ย เห็นออกมานะคะ โอ้ Hierophant นะคะ ความรัก ความรักกำลังจะเข้ามา คุณกำลังจะได้เจอกับ Happy Ending คุณจะสมหวังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตา ใครที่ไปขอพรในเรื่องของความรักแอนว่าไอระยะใกล้ๆเนี่ยนะคะ เลขหนึ่งเด่นนะคะ อาจจะหนึ่งเดือน แต่จริงๆแอนเห็นเดือนพฤษภามิถุนานะเนี่ย พฤษภามิถุนาอาจจะได้เจอกับความรักก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันในรูปแบบปาฏิหาริย์แบบที่คิดไม่ถึงนะคะ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะว่าดวงความรักกำลังเปิดนะคะ คู่ของคุณกำลังจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ใครที่ยังไม่พร้อม ยังไม่อยาก ยังแบบ ไม่พร้อมกับตรงนี้ก็ไปเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ ไปเคลียร์ตัวของเราให้พร้อมนะคะ แต่งสวยแต่งหล่อ <laughs> ให้พร้อมกับการที่จะเจอคู่ความรักเด่นมาก กองสามนี่ชัดเจนเลย ความรักของคุณแบบชีวิตคุณกำลังจะมีสีสันนะคะ คุณได้ไพ่การเชื่อเซนส์ลางสังหรณ์ด้วย ให้เชื่อเซนส์ของคุณนะ ตอนนี้เซนส์ของคุณบอกให้ทำอะไรก่อนก็ไปทำนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะแบบว่า เอ่อ เขาเรียกนะ กว่าที่การที่ความรักมันเข้ามาบางทีมันก็อาจจะแบบเป็นช่วงที่คุณไม่คิดไม่ฝัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อยากให้คุณเนี่ยมองเรื่องความรักในด้านที่ดีในแง่ที่ดีนะคะ คิดบวกเชื่อศรัทธามีความหวังนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง ให้จงเชื่อว่าความรักที่ดีกำลังจะเข้ามาในทิศทางคุณแค่นี้พอ เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก แล้วก็เชื่อเซนส์เราตอนนี้เซนส์เราบอกให้ทำไง โอเค เซนส์เราบอกให้ไปคุมอาหาร ไปคุมอาหาร เซนส์เราบอกให้ไปออกกำลังกาย ไปออกกำลังกาย เซนส์เราบอกให้ไปเสริมสวย ซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีเนาะ ก็ไปซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้ง แต่งตัวใหม่ให้มันดูดีขึ้น เหมือนกับเป็นการที่เราพัฒนาอัปเกรดตัวเองนะคะ แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะ ก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นแนวอัปเกรดตัวเองอะค่ะ แต่ไม่ได้ให้ฟุ่มเฟือยนะ เพราะไพ่ขึ้นเหมือนลักษณะแบบ ไม่ต้องเด่นอะไรมาก แต่แค่ให้รู้ว่าต้องเรียนรู้จากการรักตัวเองเป็น แต่คิดว่ากองนี้คือคุณพร้อมที่จะได้เจอความรักแล้วแหละ เพราะว่าคุณน่าจะเรียนรู้การรักตัวเองมาระดับหนึ่ง ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะถึงช่วงที่คุณจะได้รับความสุขนะคะ จาก ความรักครั้งนี้ จากคนคนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำทางให้คุณนะคะ คุณได้ไพ่เปิดฉากด้วย The Lover ก็จะเห็นไหมจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงกลางนะคะ มีคิวปิดอยู่ตรงกลาง แต่จริงๆไม่ใช่คิวปิดหรอก เป็นนางฟ้าด้วยซ้ำนะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะ อยู่ตรงกลางอีกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้เจอความรักแน่นอนโดยปาฏิหาริย์ในรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึง แล้วก็เมื่อไหร่คุณอาจจะแบบถ้าเจอกันปุ๊บคุณจะคบกันไวมากนะคะ ได้ลงเอยกันไวมาก แล้วก็ไพ่นี้ก็ขึ้นลักษณะแบบอาจจะได้แต่งงานกันไวเลย แบบปีนี้คบเจอกันปีนี้นะคะ เป็นแฟนกันปีนี้ ปีหน้าอาจจะแต่งงานเลยนะคะ โอ้ยคุณได้ไพ่ trust ด้วยนะ ไพ่ trust นะคะ ก็ออกมาประมาณว่า เอ่อ ให้เชื่อ อย่างที่อันบอกไง ให้เชื่อให้มีความศรัทธานะคะ ให้มองในแง่ดี เพราะว่าจักรวาลเนี่ยมีแผนการให้กับคุณ เขาวางแผนไว้ให้กับคุณ แต่คุณจะไม่สามารถรับรู้แผนการนี้ได้ เพราะมันเหมือนกับจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณนะคะ คุณอาจจะไม่คิดไม่ฝัน อยู่ๆมาวันหนึ่ง คุณอาจจะต้องมีเหตุให้ต้องไปติดต่อเรื่องนี้เรื่องนั้น แต่ในระหว่างวันนั้นอาจจะมีเหตุผิดแผน เอ่อ แผนเพี้ยนอะไรก็ว่าไปเนาะ ให้คุณได้ไปเจอกับสถานการณ์บางอย่าง แล้วสถานการณ์นั้นอาจจะพาคุณกับคู่ของคุณได้มาเจอกันก็ได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานการณ์นั้น อันนี้แค่ยกให้ฟังเฉยๆนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นกับทุกคน คุณอาจจะอยู่ที่บ้าน แล้วคู่คุณมาหาที่บ้านก็ยังได้เลย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะไพ่นี้บอกว่าขึ้นอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของคุณด้วย ถ้าคุณเชื่อคุณพร้อมแล้ว คุณควรที่จะได้เจอแล้วเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย ยังไงก็ได้เจอ แต่ว่าช่วงนี้สิ่งสำคัญแอนมองว่าคุณต้องเชื่อเซนนะ เชื่อเซนตัวเองให้มากเลยนะคะ แล้วก็ทำตามเซนส์ของเรา ทำตาม เอ่อ ความรู้สึกของเราไปก่อน ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรายังต้องเตรียมพร้อมด้านไหนต้องเคลียร์อะไรนะคะ ก็ให้ไปเคลียร์ตรงนั้นเหมือนกับว่าไพ่กองที่สามจะมาลักษณะว่าให้รู้ไว้ว่าคู่กำลังมา เนื้อคู่กำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ ความรักกำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะ ให้คุณเนี่ยต้องเปิดประตูเมื่อถึงเวลานั้น ถ้าความรักเข้ามาคุณต้องเปิดประตูต้อนรับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องเปิด คุณสามารถไปทำอะไรให้พร้อม ไปเตรียมตัวเองให้พร้อม แต่ถ้าถึงวันนั้น คุณต้องมาเปิด เอ่อ คุณต้องมาเปิดประตูเพื่อที่จะให้ความรักเข้ามาแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็คือไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องอะไรมาก ให้ทำหน้าที่ของคุณ เตรียมความพร้อมของคุณไปนะคะ แล้วก็ความเชื่อสำคัญ แล้วก็เดี๋ยวโชคชะตาจักรวาลนะคะ Universe จะนำพาคุณทั้งคู่มาเจอกันเอง คุณไม่ต้องห่วง อื้อหือ ไพ่สุดท้ายนะคะ พรที่คุณไปขอจะสมหวังใครที่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตำแหน่งเดียวเลยนะคะ ใครที่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักนะคะ มาแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงนะคะ มาแน่นอน แอนมีความรู้สึกว่าหลังจากที่คุณมาดูคลิปนะ อันเนี้ย ประมาณสักเดือนสองเดือนหลังจากที่คุณมาฟังคลิปเนี่ย เดือนสองเดือน แอนมองว่าต้องคนคนนั้นต้องเดินเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ เขาจะต้องเข้ามาแล้วนะ ในชีวิตของคุณเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นคำว่า believe ด้วยค่ะ believe ก็คือความเชื่อ จงเชื่อต่อไป คิดบวกต่อไป แต่อย่าไปเฝ้ารอ อย่าไปคาดหวังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอดึงอันนี้เพิ่มนิดหนึ่งนะ เป็นคำที่เขียนขึ้นมาเองนะคะ โอ้ believe เมื่อกี้น่าจะเห็นคำนี้แหละนะคะ เมื่อกี้น่าจะเห็นคำนี้ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่ง โอเค believe อะไรเนี่ย อ๋อ ให้เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วมันจะเกิดขึ้น นี่ไง คุณได้ไพ่สมหวังนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องใหม่ที่ทำไว้เอง มันก็จะเห็นประมาณนี้ แต่ไม่ได้เห็นทั้งหมด เพราะว่าแอนเขียนซ้ำไว้หลายอันเหมือนกัน เออ เขียนแบบ อย่างเช่น believe in yourself believe in สถานการณ์อะไรเงี้ย เออ นะ มันก็จะมีหลาย believe บางที เมื่อกี้เห็นคำว่า believe เลยอันแรกอะ แล้วแบบว่า เฮ้ย มันจะเกิดขึ้น <laughs> มันมาแน่นอน มันเกิดขึ้นแล้วคุณได้ไพ่เนี่ย คุณ พรของคุณจะสมหวังนะคะ ไม่ว่าจะมันจะมีอะไรที่แตกต่างกันมากแค่ไหนอะยังไงก็จะเกิดขึ้นนะคะ ขอดูใบนี้ love yourself นะคะ self care ดูแลตัวเอง take care ตัวเองไปก่อน เตรียมความพร้อมตัวเองเหมือนที่บอกไปนะคะ คุณไม่มั่นใจในการแต่งตัวก็ไปพัฒนาการแต่งตัวนะคะ ไปลดน้ำหนัก ไปฟิตหุ่น firm หุ่น ก็ว่าไปนะคะ หรือยังไม่ชอบสไตล์การแต่งตัวแบบนี้ ลองไปหาสไตล์ของเรานะคะ แต่ไม่ต้องแบบโอเวอร์มากนะคะ ให้รู้เรารู้สึกดีก็พอนะคะ เพราะเรารู้สึกดีเดี๋ยวคนรักเราเขาก็จะรู้สึกดีตามเอง เอ่อ ชัยชนะความสำเร็จนะคะกำลังมาในทิศทางคุณเหมือนกับความรักเนี่ย ครั้งนี้มาแน่นอน ความรักเกิดขึ้นแน่นอนก็คือ ถ้าไม่นึกถึงว่าถ้าคุณบอกรักใครคุณจะสมหวังและครั้งนี้ที่ผ่านมาอาจจะผิดหวังนะคะเพราะเขาอาจจะมันอาจจะยังไม่ใช่เวลา หรืออาจจะยังไม่ใช่คู่แต่ยังไงก็ตามครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ relationship will go คุณได้คำว่า relationship นะซึ่งสองกองที่ผ่านมาดึงมาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็ไม่มีคำว่า relationship ออกมาให้ด้วย คือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะค่อยๆพัฒนาแต่คิดว่าเนี่ยถ้าเขียนไว้อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะนึกถึงแบบมันจะเติบโตไวมากอย่างที่แอนบอกคุณได้ไพ่ The Lover นะคะ เจอกันปุ๊บจีบกันเลยคบกันเป็นแฟนแล้วไม่นานเห็นไหมก็แต่งงานกัน <laughs> แล้วสิบถ้วยก็คือการสร้างครอบครัวอีกมันคือแบบไวมากนะคะอาจจะแบบ ทุกเอ่อคบกันได้หกเจ็ดเดือนขอกันแต่งงานหรือจะคบกันได้หนึ่งปีขอกันแต่งงานก็ยังได้เลยนะคะ เฮ้ยอะไรเนี่ย you will get married นะคะคุณจะได้แต่งงานจริงๆ เพิ่งพูดเสร็จอันนี้ก็กลับหัวอยู่ตั้งนานนะไม่ได้ดูก่อนเออแล้วแล้วก็หยิบมาเป็นอันสุดท้ายที่แบบจะมาพูดต่อเลยทำให้เห็นนะคะเพราะว่าดูแบบดูเหมือนกับไพ่เอ่อ Hierophant เนี่ยเด่นมากแล้วไพ่ Hierophant ก็คือไพ่แต่งงานแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าคุณต้องเชื่อเห็นไหมมันไม่มีความบังเอิญอยู่ๆก็มีอะไรไม่รู้โดนบันดาลใจให้แอนมาเขียนคำเพิ่มทั้งที่จริงๆก็เขียนไว้เยอะมากแล้วมีเยอะมากแต่ไม่ค่อยได้ใช้เนาะแต่ก็มีอะไรบอกโดนบันดาลใจให้เขียนอันเล็กๆสิจะได้แบบหยิบจับได้สะดวกจะได้เอามาเสริมให้กับหลายๆคนหลายๆคนก็จะได้มีความเชื่อหรือสร้างความเชื่อกันต่อไปเห็นไหมคุณก็ได้ไพ่เชื่อด้วยนะคะแล้วก็ได้ไพ่แบบพรคุณจะสมหวังจะเกิดขึ้นแน่นอนครั้งนี้คุณต้องเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเติบโตนะคะแล้วก็แต่ว่ามันจะค่อยๆเติบโตแต่อันคิดว่ามันต้องเติบโตไวแน่นอนเวลา timing จะไม่ได้ไม่ได้ช้าเลยแล้วก็สุดท้ายก็จะจบด้วยการแต่งงานสร้างครอบครัวมีความสุข นะคะ chapter นี้การที่คุณเกิดมามีชีวิตก็จะจบลงอย่างมีความสุขนั่นเอง <laughs> มันเหมือนกับแบบเป็นตาเหมือนกับดูหนังกำลังจะเจอ ending อะไรอย่างเงี้ยเออถือว่าดีมากนะแต่ว่าช่วงนี้ให้เชื่อ sense ก่อนลองเชื่อ sense เรา sense เราจะบอกว่าไปทำนั่นสิไปโฟกัสเรื่องงานก่อนไปออกกำลังกายก่อนอะไรเงี้ยลองทำตาม sense แล้วก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางให้กับคุณเองคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะมันเหมือนเป็น destiny นะคะด้ายแดง destiny ใครที่เชื่อลักษณะของด้ายแดงนะคะหรืออะไรเงี้ยก็ บอกเลยว่าถ้าคุณเชื่อว่ามันมีจริงมันก็มีจริงนะคะสุดท้ายคุณและเขาจะตามหากันเจอนะคะ ไม่ต้องห่วง ประมาณนี้นะคะก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะเป็นอะไรที่ อาจจะไม่ตอบโจทย์กับทุกคนเนาะ ถ้าใครที่อยากจะให้เป็นดวงคุณเลย ก็สามารถมาดูได้ที่ v.star เก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาพูดคุยได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ